ครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ผมไมค์คนแสวงหาครับ คนเล่านิทาน คนเล่าเรื่อง คนเล่าเรื่องอาถรรพ์ป่าต่างๆครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับ จะมาเล่าเรื่องนั่งห้างกลางดงสมิงครับ ครับ สำหรับพรานป่าทุกคนนะครับ ก็อยากจะเป็นพรานใหญ่ อยากจะได้รับความเคารพจากพรานด้วยกัน อยากจะได้รับความเคารพจากบุคคลทั่วไป ก็ต่างพยายามจะฝึกฝนวิชาตัวเองอะให้เก่งให้มากที่สุด ใครบอกว่าที่ไหนมีอาจารย์ดี มีอาจารย์เก่งๆอะ ก็จะพยายามดั้นด้นไปหา เพื่อจะเรียนวิชาให้ได้ พรานใบก็เหมือนกันครับ ต้องการเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับของพรานด้วยกัน อยากเก่งกว่าพรานทั่วไป ก็เลยไปขอนั่งคุยกับพวกพรานใหญ่พรานอาวุโสต่างๆ พรานที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเป็นยอดพรานเนี่ย พรานใบก็จะเข้าไปถามว่า ผมทำอย่างไรเหรอ ถึงจะเป็นพรานใหญ่แบบเพื่อพี่ๆลุงๆมั่งเนี่ย อยากจะเป็นพรานแบบที่เก่งเหมือนพี่ๆมั่งต้องทำอย่างไร พวกพรานใหญ่พรานอาวุโสพวกนั้นก็จะบอกว่า ถ้าอยากให้ทุกคนยอมรับนะ เอ็งต้องไปนั่งห้างในป่าดงสมิงและรอดกลับมาได้นะถือว่าเป็นยอดพรานของจริงเลย และพรานใบก็ถามต่อเลยแล้วผมต้องไปนั่งที่นั่นต้องไปปราบสมิงที่นั่นเหรอ พรานใหญ่พรานอาวุโสก็บอกว่า เอ็งไม่ต้องถึงขั้นไปฆ่าสมิงที่นั่นหรอก แค่เอ็งไปนั่ง ห้างในป่าดงสมิงนะและเอาตัวรอดกลับจากป่าแห่งนั้นมาได้นะก็ถือว่าเป็นยอดพรานแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่นั่นนะเสือสมิงมันชุมยิ่งกว่ายุงซะอีก พวกมันจะวนเวียนมาหลอกล่อเองทั้งคืนนะเพื่อให้เองอะลงจากห้างไปให้พวกมันกินให้ได้ พวกเสือสมิงพวกนั้นน่ะก็เหมือนพวกเรานี่แหละ ถ้ามันหลอกล่อพรานลงไปกินได้ มันก็คือยอดสมิง ที่นั่นนะเปรียบเสมือนลานประลองวิชาเลยล่ะ ถ้าพรานรอดมาได้ก็เป็นยอดพราน ถ้าสมิงหลอกพรานลงไปกินได้ก็เป็นยอดสมิง พรานใบก็ถามว่าแล้วไอ้ป่าดงสมิงเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเหรอ มันอยู่ที่ไหนครับ พวกพรานพวกนั้นก็บอกว่า เองต้องเดินข้ามเขาหัวแร้งไปเนี่ย พอข้ามเขาหัวแร้งไปแล้วนะ ก็จะเป็นเขตของป่าดงสมิงแล้ว และเมื่อเองไปถึงที่ป่าดงสมิงนะ ข้าแนะนำนะ ให้เองหากอไผ่นะ เพื่อขัดห้าง อย่าไปขัดห้างกับต้นไม้ธรรมดานะ เพราะสมิงบางตัวเนี่ยมันกระโจนสูง มันสามารถไต่ต้นไม้ได้ แต่ถ้าเป็นกอไผ่เนี่ย หนามไผ่กิ่งไผ่อะจะช่วยให้สมิงพวกนั้นน่ะไม่กล้าปีนห้าง ไม่กล้ากระโดดใส่ห้าง เพราะหนามไผ่เนี่ยมันแหลมมันคม พรานใบก็พยักหน้ารับรู้ครับ ผมจะลองไปนั่งห้างที่ดงสมิง แล้วก็สอบถามรายละเอียดกับพวกพรานใหญ่พรานอาวุโสพวกนั้นสักพักหนึ่ง พรานใบก็ขอตัวกลับ เพื่อจะเตรียมตัวไปนั่งห้างในป่าดงสมิงอย่างที่ตั้งใจ เพราะอยากจะเป็นแบบยอดพรานเหมือนกับพราน อาอาวุโสพวกนั้นบ้าง และแล้วพรานใบก็ออกเดินทางไปยังป่าดงสมิง โดยการเดินทางไปยังเขาหัวแร้งก่อน แต่พอข้ามเขาหัวแร้งไปเข้าเขตป่าดงสมิงนะ พรานใบรู้สึกได้เลยว่าแถวเนี้ยนะอาถรรพ์แรงจริงๆ เพราะแค่ลมพัดโชยมาเนี่ยกลิ่นสาบกลิ่นสางต่างๆเนี่ยโชยมานะกลิ่นคละคลุ้งไปหมดนึง และพรานใบก็รีบเดินหากอไผ่ขนาดใหญ่เพื่อจะขัดห้าง จนมาเจอกอไผ่กอไผ่หนึ่งที่ใหญ่พอจะขัดห้างได้ พรานใบก็รีบจัดการเลยครับ รีบขึ้นไปบนกอไผ่เนี่ยขึ้นไปให้สูงที่สุดอ่ะและจัดการขัดห้างให้เรียบร้อยบนกอไผ่เสร็จแล้วก็รีบลงมา พอลงมาก็ทำธุระส่วนตัว แล้วก็รอเวลาเย็นๆถึงจะขึ้นไปบนห้าง เพราะว่าการขึ้นห้างเนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ย จะมีกฎข้อห้ามอยู่ว่านะขึ้นไปแล้วนะห้ามลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ย พรานใบเลยลงมาก่อน ลงมารอเวลาว่าใกล้ๆมืดแต่ค่อยขึ้นห้าง แต่เมื่อถึงเวลาเย็นๆน่ะ จะขึ้นห้างนะครับ พรานใบก็เริ่มทำพิธีเหมือนพรานป่าทั่วไป บอกเล่าเก้าสิบเจ้าป่าเจ้าเขากำหนดเขตอาคมล้อมรอบกอไผ่ที่ตัวเองขัดห้างอยู่ ตามแบบฉบับพรานทั่วไป แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนห้าง เวลาผ่านไปไม่นานครับ พอมืดลงไม่เท่าไหร่ก็มีเสียงมาเรียกใต้ห้างแล้ว โยม โยม ลงมาช่วยอาตมาหน่อยอาตมาปวดท้องเหลือเกิน พรานใบก็ก้มลงไปดูแล้วบอกหลวงพี่เป็นอะไร พระรูปนั้นบอกอาตมามาธุดงค์แถวนี้น่ะสงสัยจะฉันน้ำในลำห้วยเข้าไปเยอะหน่อยทำให้ปวดท้องนะลงมาช่วยอาตมาหน่อยเถอะ พรานใบบอกผมไม่ใช่หมอนะหลวงพี่และยาผมก็ไม่มีติดตัวมาเลย ลงไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก พระรูปนั้นก็ยังบอก ไม่เป็นไรนะลงมาก่อนเถอะอย่างน้อยก็มาลงพาอาตมาไปหาที่ที่อาตมาปักกลดไว้หน่อยเถอะพรานใบบอกว่า หลวงพ่อเดินมาได้แล้วทำไมมาหมดแรงตอนนี้ล่ะครับ หลวงพ่อองค์นั้นก็ทำตาขวางเลย พร้อมพูดว่าอาตมาให้ลงมาก็ลงมาเถอะ พรานใบบอก ผมลงไปได้นะแต่หลวงพ่อบอกผมหน่อยใช่ไหม ว่าศีลข้อหนึ่งน่ะ มันท่องว่ายังไง พระรูปนั้นก็บอกคนปวดท้องอยู่ได้ท่องศีลยังไงแล้วพรานใบบอกไม่มีพระที่ไหนแล้วครับที่ลืมศีลข้อห้ามอ่ะว่าแล้วก็บอกว่าไปเถอะเถอะไม่งั้นจะยิง บอกข้ารู้แล้วว่าเจ้านั้นไม่ใช่พระแล้วนะเป็นสมิงปลอมตัวมาพระรูปนั้นก็บอกเก่งนักนะไอ้พรานระวังตัวไว้เถอะและแล้วพระธุดงค์องค์นั้นก็เดินเข้าไปในป่าต่อ กลับเข้าไปในป่าและอีกไม่ถึงชั่วโมงครับ ก็มีคนมาเรียกอีก พันใบพันใบ พันใบลงมาข้างล่างเถอะ แม่ไม่สบายยังหนักเลยลงมาเร็วขอให้ข้ามาตามพันใบนะรีบลงมาเถอะ พันใบก็ถามว่าเอาแล้วแล้วแม่ข้าเป็นอะไร ไอ้คนที่มาตามก็บอกแม่พานใบโดนงูกัดรีบลงมาเถอะอย่ามัวถามอยู่เลยเนี่ย พานใบบอกยังไม่ลงเลยบอกแล้วถ้าโดนงูกัดข้าเข้าไปมันจะทันเลยเนี่ยมันก็ไกลนะที่ข้ามานั่งห้างอยู่เนี่ย ไอ้คนมาตามเรื่องชักชักสีหน้าไม่พอใจแล้วจะพูดไปว่าลงมาก่อนเถอะนะลงมาดูก่อนอย่าเพิ่งถามอะไรมากเลย พานใบบอกข้าจะลงไปได้ยังไงแล้วไม่มีใครเขาลงจากห้างตอนกลางคืนกันหรอกว่าแล้ว แล้วก็บอกไอ้คนมาตามเจ้านะกลับไปก่อนเถอะเดี๋ยวเช้าข้าตามไป เจ้าคนมาตามว่าพูดเสียงกระด้างขึ้นแล้วแม่งจะตายอยู่แล้วมึงจะมาห่วงเรื่องกฎพานบ้าบออะไรวะลงมาเถอะนะ พรานใบได้ฟังแบบนั้นก็หยิบกระเป๋าเป้สะพายหลังเหมือนเหมือนว่าทำท่าเฮ้ยมันหยิบเออรอนะเดี๋ยวจะเตรียมจะลงมาแล้วนะไอ้คนมาตามก็ยิ้มมุมปากเลยแต่ก่อนที่พรานใบจะลงไปพรานใบก็ถามย้ำอีกว่า แม่ข้านะตอนนี้อยู่ไหนไอ้คนที่มาตามก็บอกว่า ตอนนี้แม่พรานใบนะไปอยู่ที่โรงหมอแล้วนู่น พรานใบได้ฟังอย่างนั้นก็คว้าปืนขึ้นมาแล้วยิงไปตรงเจ้าคนที่มาตามในสิ่งนั้นเปรี้ยง ไอ้คนมาตามมันก็โดดหลบแล้วคราวนี้ไม่ใช่เสียงคนร้องโอ้ยเป็นเสียงเสือร้องโฮกแล้วก็กระโจนเข้าป่าไป พรานใบตะโกนไล่หลังไปเลยแม่กูตายมาสามปีแล้วจะมาถูกงูกัดได้ยังไงอีกล่ะคราวนี้พรานใบเริ่มนั่งไม่ติดแล้วครับท่านผู้ฟังครับก็แค่หัวค่ำเนี่ยเจอสมิงสองตัวเข้าไปแล้วพรานใบเลยบอก นั่งแบบรออยากให้เช้าไวๆจังนะจะได้ลงจากห้างสักทีอ่ะเพราะไม่รู้คืนนี้จะเจออะไรอีกเนี่ยที่นี่ขนาดแป๊บเดียวเนี่ย รอไปสองตัวเลยสมิง แต่พอใกล้เที่ยงคืนก็มีเสียงมาใต้ถุนห้างอีกนะ สักพักมีคนตะโกนนะ คนข้างบนนะเป็นใครมาขัดห้างที่นี่ทำไมลงมาเถอะ ที่นี่นะมีค้างคาวผีออกอาละวาดคอยจะกินเลือดคนนะรีบลงมา เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยใกล้เวลาไอ้พวกค้างคาวจะออกออกหากินแล้วเดี๋ยวจะแย่นะรีบลงมา เราอยู่แถวนี้เรารู้ดีลงมาเถอะ พรานใบบอกเอ้าพี่ แล้วพี่ดึกๆแบบนี้พี่มาทำอะไรในป่า ไอ้คนที่มาเรียกข้างล่างก็บอกมีคนไปบอกข้าสิว่ามีพรานมาขัดห้างในนี้ข้าเลยต้องรีบออกมาตามเนี่ยเร็วรีบลงมาก่อนแล้วไปพักที่หมู่บ้านข้าก่อนเถอะไอ้เจ้าพวกค้างคาวผีอ่ะมันจะได้ใกล้เวลาที่มันออกหากินแล้วนะพรานใบได้ฟังฉะนั้นก็รู้สึกสงสัยมันจะจริงไหมแล้วถ้าจริงนะ ถ้าค้างคาวมันออกมาแล้วจะทำยังไงเริ่มลังเลแล้วเริ่มลังเลกับไอ้คำพูดของไอ้คนข้างล่างแล้วล่ะ แต่พรานใบก็ยังพอมีสติอยู่บ้างนะ ก็เลยถามไอ้คนข้างล่างว่าแล้วแล้วหมู่บ้านพวกพี่นะอยู่อยู่ไกลไหม ไอ้คนข้างล่างบอกไม่ไกลหรอกเนี่ยเดินสักชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วมารีบลงมาเถอะเดี๋ยวไม่ทันแล้ว พรานใบเริ่มลังเลแล้วเริ่มลังเลยังไงมันพูดจริงบ้างวะแล้วถ้ามันหลอกหรือถ้ามันเป็นเสือสมิงมาหลอกแล้วถ้าเราลงไปมันก็กินเราหรือถ้ามันไม่หลอกเราไม่ลงไปไอ้ค้างคาวมาแล้วจะทำยังไงก็เลยแบบอืมนึกอะไรไม่ออกก็แกล้งไงพี่ ช่วยหยิบไฟฉายข้างล่างนะฉายให้ผมหน่อยเถอะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย มันมันมืดอ่ะพี่ช่วยหยิบไฟฉายหน่อยพี่ช่วยหยิบอ่าพี่ฉายไฟผมหน่อยแล้วกันมันมืดผมมองไม่เห็นเลยข้างล่างน่ะ ไอ้คนข้างล่างก็บอกโหเดือนหงายสว่างโล่ขนาดนี้เนี่ย จะไม่เห็นได้ยังไงไม่ต้องฉายไฟแล้วลงมาเถอะพรานใบก็บอกว่ามองไม่เห็นจริงๆพี่ฉายไฟหน่อยเถอะหยิบฉายไฟให้หน่อยคนข้างล่างก็มาหยิบนะไม่ก้มลงไปหยิบไฟฉายนะแต่กลับบอกลงมาไวๆเถอะเร็วๆ รออะไรแล้วอย่าเรื่องมากนะพรานใบ ได้ฟังและได้เห็นว่าคนข้างล่างนะไม่ยอมหยิบไฟฉายเนี่ย ก็ผิดสังเกตแล้วเพราะตามคำบอกเล่านะของ คนโบราณของคนทั่วไปนะว่าสมิงที่มันแปลงเป็นคนเนี่ยนะ มันจะหยิบจับอะไรไม่ได้ เพราะเสือมันไม่มีเล็บไม่มีมือ มันมีแต่เล็บมันไม่มีนิ้วมือ มันไม่สามารถกำสิ่งของได้ พรานใบพอ พอพอเห็นเช่นนั้นว่าไอ้คนนี้ไม่ยอมหยิบไฟฉายแน่แหละก็แน่นอนไอ้ข้างล่างไม่ใช่คนแล้วล่ะ ก็เลย ตัดความรำคาญนะบอกกลับไปเถอะ ผมรู้แล้วพี่ไม่ใช่คนนี่นี่แน่แหละ ถ้ายังไม่ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงแน่นะ นี่พรานใบก็ว่าไปอย่างนี้เลยครับ คนข้างล่างยังบอกลงมาเถอะลงมาเถอะพรานใบตัดความรำคาญนะคว้าปืนยิงใส่ไปนัดเสียงนั้นเปรี้ยง ไอ้คนข้างล่างก็โดดหลบครับเหมือนเดิมครับท่านผู้ฟังครับไม่มีเสียงคนเลยครับมีแต่เสียงเสือคำรามนะครับผม พรานใบบอก สมก็เป็นดงสมิงจริงๆโอ้โหเรียงตัวกันมาเลยยิ่งกว่ายุงซะอีกพรานใบนั่งกอดปืนอยู่บนห้างนะครับ โอ้โหเวลาผ่านไปช้าเหลือเกินผ่านไปโอ้โหช้าเหลือเกินโอ้โหอยากให้เช้าไวๆเหลือเกิน สักพักเริ่มเริ่มเริ่มเพลียนะฮะเพราะว่าตั้งแต่หัวค่ำมายังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเจอได้สมิงเข้าไปแล้วครับสักพักก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับเพราะว่ามันเหมือนมีเสียงมีคนเดินเข้ามามันมันเหมือนมีเสียงมีคนเดินเข้ามา แต่พอมองลงไปเนี่ยมันไม่ได้มาตัวเดียวซะแล้วมันมาเป็นฝูงแล้ว แล้วไอ้ที่เดินเข้ามาเดินสองขาจริงครับ แต่หัวกับตัวเนี่ยมือเป็นเสือหมดเลยครับมันเหลือล้อมรอบกอไผ่ที่พานใบนะขัดห้างไปคราวนี้ ก็ส่งเสียงคำรามเลยโอ้โหทำให้พรานใบเริ่มแบบโอ้โหเริ่มแบบชัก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 กลัวเหมือนกันอะกังวลแล้วโอ้โหมันจะขึ้นมาบนห้างแล้วนะเพราะมันมากันหลายตัวล้อมรอบไปหมดแล้วแล้วยืนสองขาได้ซะด้วยสิแต่พอมันจะพยายามเข้ามาใกล้ๆนะเข้าใกล้ พอเข้ามาแบบในเขตอาคมมันก็สะดุ้งถอยไปหน่อยหนึ่ง บางตัวพยายามจะกระโจนข้ามเขตอาคมเข้ามาให้ได้นะมันถูกหนามพวกกอไผ่ที่มันก็ต้องกระโดดกลับอีกเพราะหนามกอไผ่มันมันแหลมผ่านไปบอกโอ้โห มันเหมือนเล่นสงครามประสาทกันนะไอ้พวกเสือก็ร้องเลยเสียงร้องฮุกฮ่าฮุกฮ่าหมดจนผ่านไปเริ่มเริ่มวอกแวกไปเหมือนกันโอ้โหเริ่มเริ่มเอ๊ะมันจะยังไงมันจะขึ้นมาได้ไหมมันจะยังไงดี บอกแต่ความผ่านไปก็แบบ นึกขึ้นได้เออโชคดีนะไอ้ห่าเราขัดห้างบนกอไผ่เนี่ยถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดานะสงสัยบางตัวกระโจนขึ้นมาแล้วเนี่ย มันล้อมผ่านไปอยู่นานนะจนทำให้ผ่านไปต้องคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นเป็นโรคประสาทตายแน่เพราะมันทั้งร้องทั้งโอ้โหคำราม ล้อมรอบลงไว้หมดอ่ะ จนผ่านไป ต้องนั่งบริกรรมคาถาและนึกถึงครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนมานะ แล้วก็หยิบกระสุนอาคมขึ้นมา จัดการแล้วเล็งลงไปข้างล่างลั่นไกเป็นนัดหรือเสียงดังเปรี้ยงพอโดนไอ้ตัวหนึ่งก็ แล้วก็เจ็บแล้วก็คำรามโอ้โหโอ้โหก็เจ็บอ่ะผ่านไปไม่รอช้าคราวนี้ยิงซ้ำไปในตัวที่เหลือให้หมดเลยคราวนี้ก็กระโจนหนีป่าแตกอีกเหมือนกันผ่านไปก็นั่งลงโอ้ยกว่าจะรอดมาได้ชุดนี้ นั่งลงด้วยความเพลียเหนื่อยล้าครับเพราะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยโอ้โหสมิงชุมจริงๆขึ้นสมชื่อเลยว่าป่าดงสมิงครับท่านผู้ฟังครับ มาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับไปเผลอหลับไปจนมีเสียงเรียกจากใต้ห้าง ผ่านไปก็พอมีเสียงเรียกก็หยิบ นาฬิกาขึ้นมาดูโอ้นี่ตีห้ากว่าแล้ววะใกล้สว่างเต็มทนก็ก้มลงมองไปยังใต้ห้างก็ต้องแปลกใจ เพราะคนที่มาเรียกข้างล่างคือพวกพรานใหญ่พรานอาวุโสที่พรานใบนะไปขอคำแนะนำคำสอน และพรานพวกนั้นเข้ามาได้อย่างไรเข้ามาทำไมพรานใบเริ่มสงสัย พวกพรานที่อยู่ข้างล่างก็บอกลงมาเถอะจะเช้าแล้ว เจ้าผ่านด่านแล้วเรียบ ได้เป็นพรานใหญ่สมใจแล้วลงมาเถอะต่อไปเนี้ยเจ้าจะได้เป็นพรานใหญ่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นยอดพรานเลยเจ้าสามารถรอดมาได้ถึงถึงตอนนี้นับว่าเก่งมากแล้ว พรานใบก็ถามลงไปว่าแล้วแล้วพรานรู้ได้ยังไงว่าฉันน่ะอยู่ที่นี่ พวกพรานคนนั้นก็บอกโอ้ถ้าข้าตามรอยเองไม่ถูกนะไม่รู้ว่าเองขัดห้างอยู่ต้นไม้ต้นไหนอยู่ตรงไหนนะข้าจะเป็นพรานใหญ่ได้ยังไงจะเป็นยอดพรานได้อย่างไรไอ้เรื่องแบบนี้มันโอ้โหสบายมากอยู่แล้วพรานใบก็ถามด้วยความสงสัยอีก แล้วพรานจะมาตามฉันทำไมแล้ว พวกพรานคนนั้นก็บอกว่าพวกพรานคนนั้นก็บอกว่าข้าก็อยากจะรู้นะ ว่าเอ็งเนี่ยเข้ามานั่งห้างในป่าดงสมิงจริงไหม หรือว่าแค่หลอกแบบเดินไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็หลอกพวกข้ากับพวกชาวบ้านนะว่าเข้ามาแล้ว เออว่าเข้ามานั่งแล้วจริงๆแล้วไม่ได้มาข้าก็อยากพิสูจน์ไงก็เลยตามมา พรานใบได้ฟังแบบนั้นก็เริ่มเออเออน่าจะจริงเนาะ น่าจะเป็นเออเหตุผลของพรานพวกนี้ที่ตามมาก็น่าจะจริงแต่ก็บอกไปหน่อยว่า รอให้ฟ้าสว่างก่อนนะไม่เล่าเดี๋ยวฉันจะลงไปเพราะตามธรรมเนียมพรานก็รู้นี้นี่เนี่ยเนี่ยทำไมสว่างนะห้ามลงจากห้างเด็ดขาด พวกคนข้างล่างก็บอกเอ็งจะกลัวอะไรนักหนา พวกข้ากับพรานใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยที่มาเนี่ยรีบลงมาเถอะ เดี๋ยวจะเดินกลับหมู่บ้านโอ้โหเดี๋ยวจะถึงเย็นเข้ารีบลงมาเนี่ยอย่ามัวชักช้าเสียเวลาเลยเดี๋ยวจะได้รีบกลับกันยังไงเองก็ผ่านอยู่แล้วล่ะนี่ก็จะเช้าแล้วจะกลัวอะไรนะพรานไว้ได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดการการลังเลแล้วเอ๊ะจะลงดีไหมนะ ไอ้พวกพรานข้างล่างนะจะเป็นพรานใหญ่นะอาวุโสจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น เสือสมิงแปลงมาหรือเปล่าก็จะเริ่มลังเลนะ ว่าแล้วก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของเพื่อจะลงไปข้างล่างนะแต่พรานใบก็นึกขึ้นได้ว่า กฎข้อแรกของการนั่งห้างคือการห้ามลงจากห้างเด็ดขาดนะพรานพวกนี้ก็สอนเขามาเองนะและทำไมต้องเร่งรีบให้เขาลงไปข้างล่างด้วยนะ และอีกอย่างเนี่ยนี่ก็ใกล้จะเช้ามืดนี่ก็ใกล้จะเช้าเต็มทีจะรีบลงไปทำไมอ่ะพอเห็นแบบนั้นนะก็บอกลงไปว่าโอ๊ย ฉันยังไม่ลงไปหรอกรอเช้าดีกว่าอีกนิดเดียวก็ไม่ถึงชั่วโมงแดดก็จะออกแล้วพี่รอหน่อยแล้วกันนะแต่ถ้าพวกพี่รีบนะพี่เดินกลับบ้านก่อนเลยเดี๋ยวฉันเดินตามไปที่หลัง พรานข้างล่างเริ่มทำท่าไม่พอใจแล้วชักพูดเสียงแข็งกระด้านอ่ะบอกรีบลงมาเถอะนะ อย่าโมโอเอลงมาลงมาไวๆ แบบนี้เป็นพรานใหญ่ไม่ได้หรอกโอ้โหใจโลเล โอ้โหลอกแหลกกันลงมาเถอะพรานใบเริ่มแน่ใจแล้วนะว่าคนข้างล่างเนี่ยมันไม่ใช่คนแน่ไม่ใช่พวกพรานใหญ่แน่ จึงบอกว่าไปซะเถอะยังไงก็ไม่ลงหรอก พวกข้างล่างก็ส่งเสียงเร่งใหญ่แล้วลงมาลงมา พรานใบเห็นเช่นนั้นคิดว่าถ้าขืนปล่อยไปนะ ไอ้เจ้าพวกนี้ต้องล้อมเขายันเช้าแน่นะก็หยิบระเบิดลูกเกี้ยงลูกหนึ่งอะซื้อต่อมาเจ้าพวกกะเหรี่ยงมันเอามันเอาของมาแลกข้าวแล้วก็ขายระเบิดให้ลูกพรานใบก็สงสารก็เลยซื้อไว้ เขาบอกคงจะได้ใช้ประโยชน์กับคราวนี้แหละวะ ว่าแล้วพรานใบก็ดึงสลักระเบิดแล้วแล้วก็ขว้างลงไปในกลุ่มไอ้พรานนะแล้วก็หมอบลงห้างแล้วก็นับหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสามพอหนึ่งพันสี่ก็เสียงดังตูมสนั่นป่าเลยตอนนี้ ผลกันเลยนะว่าเสียงระเบิดกับเสียงเสือร้องด้วยความระงมเลยโอ้ฮากไปเจ็บไปหมดนะ ไอ้พวกเสือพวกนั้นที่ปลอมมาเป็นพรานพอโดนสะเก็ดระเบิดเข้าไปก็โอ้โหก็กะคราวนี้ก็กลายร่างเป็นเสือก็ กระโจนวิ่งกันก็ร้องไปก็เข้าป่ากันไปหมดเลย หลังจากเสียงระเบิดเงียบลงแล้วนะ สักพัก ฟ้าก็เริ่มสางลง พรานใบนะรอจนสว่างแดดโล่งเลย แล้วก็มองไปรอบๆอ่ะว่าเห็นว่าไม่มีเสือและตัวอะไรอยู่แถวนั้นแน่แล้วก็คราวนี้ก็ปีนลงมาจากห้างเลย แล้วก็รีบเดินให้ให้พ้นป่าดงสมิงทันทีนะ โน่นเนี่ยพอเข้าเขตเขาหัวแรงเมื่อไหร่พรานใบก็หยุดพักนะเพราะว่าปลอดภัยแน่นะไอเสือพวกนั้นคงไม่ได้ตามมาแล้วล่ะ พรานใบก็เดินทางกลับหมู่บ้านแล้วก็พักผ่อนอยู่คืนหนึ่งนะ จนเช้าวันต่อมานะก็ไปหาพวกพรานใหญ่พรานอาวุโสแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ให้ให้พรานอาวุโสได้ฟังนะ พวกพรานอาวุโสพวกนั้นได้ฟังก็บอกแบบนี้นะ เออเองนะเป็นพรานใหญ่เป็นยอดพรานได้แล้วล่ะ ลงผ่านป่าดงสมิงไม่ได้สุดยอดแล้วเองเป็นพรานใหญ่ได้แล้วนี่แหละครับ เรื่องราวการนั่งห้างของป่าเรื่องราวการนั่งห้างของป่าดงสมิงครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ